สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกะตอนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา วันนี้ผมอยู่กับการ์ดยูกิโอนะครับ เป็นการ์ดที่ได้มาจากกลุ่มของเล่นนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งมอบให้มานะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ให้มาแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่ะวันนี้ก็ขอรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับ พี่แกเขียนรายละเอียดมาให้แบบนี้เลยนะครับ สุดยอดมากๆครับ การ์ดยูกินะครับ ใบนี้ระดับความ rare ก็ธรรมดานะครับ เป็นใบธรรมดา ไม่มีความ rare ครับ การ์ดสวยมากๆครับ อ่ะใบต่อไปครับ ระดับ R ก็คือระดับ rare นั่นเองนะครับ เขียนมาให้แบบนี้เลย สังเกตตรงตัวอักษรนะครับ ชื่อของ monster จะสะท้อนแสงนะครับ นี่คือระดับ rare ใบต่อไปครับ โอ้สวยจังใบนี้ Parallel Rare นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ใบนี้สวยมาก จุดสังเกตก็จะเป็นการ์ดเคลือบมันสะสะท้อนแสงทั้งใบเลยนะครับ นี่สะท้อนแสงทั้งใบเลยนะครับ ส่วนตัวอักษรชื่อของ monster จะเป็นสีดำธรรมดานะครับ ไม่สะท้อนแสง สวยมาก ระดับต่อไปครับ เอส อาร์ ครับ หรือ Super Rare นั่นเองครับ Super Rare การ์ดแท้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยมีครับ ได้รับน้ำใจแบ่งปันจากพี่ๆนะครับ ให้มา Super Rare ก็สวยนะครับ สังเกตตรงในช่องของ monster นะครับ จะสะท้อนแสงนะครับ เฉพาะในกรอบของตัว monster นะครับ นี่คือ Super Rare ครับ ใบต่อไป Ultra Rare ครับ Ultra Rare ก็ในกรอบ monster ก็จะสะท้อนแสงนะครับ สวยงามมากแล้วก็ตรงชื่อก็จะสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ ชื่อของ monster Ultra Rare ผมก็ รีวิวเอาคร่าวๆนะครับ เท่าที่รู้นะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ Secret Rare นะครับ Secret Rare ใบนี้สวยนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะออกมาเลยแล้วกันนะครับ อ่าเรามาดูกันชัดๆนะครับ Secret Rare นะครับ ตัวอักษร monster ตรงนี้จะสะท้อนแสงนะครับ เห็นชัดมาก แล้วก็ในกรอบของ monster จะสะท้อนแสงเป็น เหมือนเป็นเกล็ดเป็นเม็ดๆนะครับ ความพิเศษของ Secret Rare สวยมาก จะสังเกตเป็นเม็ดๆเม็ดๆนะครับ นี่คือ Secret Rare นะครับ ใบต่อไปครับ นี่คือ Ultimate Rare นะครับ Ultimate Rare การสะท้อนแสงนะครับ มันจะเขาจะพิมพ์แบบ รู้สึกว่ามันจะนูนออกมานิดหนึ่งนะครับ ของตัว monster ในกรอบนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับ พอแกะออกมาจากซองจะเห็นชัดเลยนะครับ มีความนูนออกมานะครับ ตัว monster แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น สะท้อนแสงนะครับ ชื่อของ monster แบบนี้เลยสวยงามมากครับใบนี้ นี่คือ Ultimate Rare นะครับ อ่าใบต่อไปครับ ใบต่อไป สวยนะครับใบนี้ Gold Rare นั่นเองนะครับ ตามชื่อเลยการ์ดทองครับ ทองทั้งใบครับ ทั้งกรอบ monster ด้านในแล้วก็กรอบการ์ดด้านนอกจะเป็นสีทองนะครับ ชื่อของ monster จะสะท้อนแสงเป็นสีทองครับ นี่นี่คือ Gold Rare นะครับ สวยมาก monster ก็เป็นสีทองนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ เบื้องต้น ใบต่อไป Holographic Rare นะครับ ก็ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยใบนี้สวยนะครับ สะท้อนแสงเหมือนเป็นแบบ สามมิตินะครับ มีอักษร อียิปต์โบราณด้วยนะครับ จะ สังเกตว่าจะสะท้อนแสงทั้งใบเลยนะครับ Holographic Rare นะครับ สวยใบนี้ นี่แหละครับ เป็นการ์ดยูกิอีกชุดหนึ่งที่ได้รับ น้ำใจจาก พี่ในกลุ่มมานะครับ ให้มาแบบฟรีๆเลยครับ ชุดนี้สวยงามมาก ผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ก็รีวิวกันแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ